สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ในช่องของน้ำฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้น้ำฝนก็มาในส่วนของรถตู้นะคะ น้ำฝนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้น้ำฝนด้วยฝากกดติดตามกด Subscribe ให้นิดนึงนะคะเผื่อพี่ๆคนไหนนะคะ ที่แวะเวียนกันเข้ามาดูนะคะ คลิปนี้เนาะวันนี้น้ำฝนก็มาในส่วนของรถตู้นะคะ อัปเดตสต็อกรถตู้ให้พี่ๆนะคะ ว่าของเรามีรุ่นไหนบ้าง แบบไหนบ้างสเปคอะไรบ้างนะคะ ห้ามพลาดเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ความยาวเยอะมากอยากดูคันไหนเพิ่มเติมแจ้งได้ หรืออยากจะติดต่อน้องฝนนะคะ ในส่วนของเอกสารอยากจะรู้รายละเอียดข้อมูลรถนะคะว่า หรือว่าดูรูปภาพเพิ่มเติม ก็ติดต่อได้เลยโทรหาน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 โทรเบอร์นี้ได้ add ไลน์เบอร์นี้ได้เผื่อพี่ๆคนไหนที่หารถใช้งานหารถขับ ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดอะไรนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้พี่ๆถึงหน้าบ้าน มั่นใจได้เลยออกรถกับน้องฝนไป ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆ ในส่วนของรถเก๋งรถตู้นะพูดผิดขออภัยด้วยค่ะ ในส่วนของรถตู้นะคะ มีให้เลือกเยอะมาก ตอนนี้นะคะนี่ Hyundai Ventury Commuter เครื่อง 3,000 All New Commuter เครื่อง 2.8 มีเยอะมาก ห้ามพลาดกันเลยน้ำฝนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ๆวันนี้เดี๋ยวเรามาในส่วนของคันแรกกันก่อนดีกว่านะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะพี่ๆ Hyundai นะคะ H1 นะคะ เครื่อง 2.5 Deluxe ปี 2019 ราคาเพียง 159,000 บาทเท่านั้น 159,000 บาทเท่านั้น รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆ สภาพสวยมากๆ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะอ่ะ นี่เลย ประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะคะนี่ไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ นี่ พี่ๆสังเกตได้ไหมเอ่ยนี่ภายในนะคะ กว้างขวางมากได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะคันนี้ที่นั่งเยอะมากกี่ที่นั่งนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ที่นั่งเลยค่ะพี่11ที่นั่งนี่จะมีเบาะเล็กๆ ตรงนี้สามารถพับได้เก็บได้ หรือว่าจะมีคนนั่งก็สามารถเอาออกมานั่งได้นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่มีครอบครัวใหญ่ๆ พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หารถครอบครัวใช้งานอยู่นะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะคะพี่ๆคุ้มมากๆเป็นรถครอบครัวนะคะ มี คนเฒ่าคนแก่เนาะที่แบบขึ้นลงลำบากนะคะ ก็ใช้ฮุนไดนะคะ ตอบโจทย์มากสภาพสวยด้วย มีหน้าจอทีวีมาให้นะคะ ด้านบนก็สภาพสวยมากๆเลยนะคะ นี่ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะเผื่อใครที่หาอยู่นะตัดสินใจได้เลยนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้อยู่กับเราได้ไม่นานนะคะพี่ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่ะนี่เปิดข้างหน้าตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่ ให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยนะคะ น้ำฝนชอบมากเลยความรู้สึกว่ามันสวยดีอะพี่ๆเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียงวิทยุอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะคะ พี่คนไหนที่หาอยู่นะตัดสินใจได้ง่ายนิดเดียวสำหรับมาดูคลิปนี้น้ำฝนนะคะติดต่อน้ำฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 นะคะติดต่อกันเข้ามาได้เนาะนี่ตัวนงตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลยนะคะสภาพสวยเม็ดองเม็ดอาร์ตก็สภาพคงสวยงามนะจ๊ะพี่ๆรายละเอียดตัวรถนะคะที่น้ำฝนดูด้วยสายตาก็โอเคสภาพสวยมากเลยนะคะอ่ะ ใครที่หา Hyundai H1 นะจ๊ะคันนี้นะรถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆแบบนี้อยู่กับเราได้ไม่นานเพราะรถเพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเองนะคะใครที่หาอยู่นะคะติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะอ่ะ ปิดออโต้ด้วยนะคะ อ่ะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อกันเข้ามาได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบคันค่ะ ด้านหลังกันบ้าง นี่ สภาพด้านหลังก็กว้างขวางอยู่นะ มีพรมมาให้ด้วยนะคะ นี่อุปกรณ์อะไรก็มีมาให้ครบตรงนี้เลยค่ะพี่ๆนี่มีเป็นตรงนี้เป็นที่ใส่อุปกรณ์ใส่ของนะคะ นี่จ้ะ โอเค ขออนุญาตเก็บ ตรงนี้ก็พับได้นะ ใช่ไหมใช่มันพับได้พับลงไป ด้านหน้าได้แล้วก็หรือว่าจะเลื่อนออกมาข้างหลังก็เลื่อนได้นะคะอ๋อตรงนี้เลื่อนไม่ใช่พับ I'm sorry เลื่อนได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะใช้งานได้ปกติตัวนงตัวน็อตนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงโช้คตรงนี้ก็ต้องรองรับน้ำหนักนะคะรองรับน้ำหนักประตูด้านหลังนะคะ หนักมากประมาณ 5-6-7 กิโลเลยนะคะพี่ๆอ่ะ คันนี้สวยมากๆใครหาอยู่นะคะรีบเลยรีบตัดสินใจนี่มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะพี่ๆมีเซ็นเซอร์ให้2จุดเนาะ สนใจคันนี้นะคะติดต่อกันเข้ามาได้คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 20,000 นิดๆเท่านั้นนะคะผ่อนได้นานสูงสุด7ปี84งวดกันเลยค่ะ คันนี้ผ่านไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูรถตู้กันก่อนดีกว่าเนาะ นี่ค่ะพี่ๆ Toyota นะคะ Commuter 2.8 GL นี่เขาเรียกว่าหน้ายาวนั่นเองนะคะที่ทุกคนตามหากันนะพี่ๆวันนี้น้ำฝนจัดมาให้แล้วค่ะแต่ตอนนี้นะมีเกียร์ธรรมดาเนาะเกียร์ออโต้ยังไม่มีเข้ามาแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนที่หาออโต้บางทีอะรถจะติดจองเร็วมากรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็อาจจะติดจองแล้วนะคะใครที่หาอยู่นะติดต่อน้ำฝนได้นะคะออเดอร์รถได้นะคะติดต่อน้ำฝนได้เลย 081-093-2445 081-093-2445 โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะใครที่หารถตู้ออโต้หน้ายาวเนาะอ่ะ มาค่ะเรามาดูส่วนหน้าด้านหน้าของตัวรถสเปคตัวรถกันก่อนนะคะ นี่เลย กระจังหน้านะคะก็เป็นโครเมียมนะสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะนี่สภาพสวยมากๆเลยนะคะไม่มีชนมาอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆดวงไฟนะคะไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะ ใสกิ้งใสสะอาดนะคะสำหรับ Toyota Commuter 2.8 GL คันนี้ปี 2019 นะคะคันนี้นะคะราคาเพียง1ราคาคันนี้นะคะ 139,000 บาทเท่านั้นนะคะเบาๆมากจ้ะพี่ๆอ่ะ มาค่ะยางของน้องฝนก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะดอกยางหนาๆนะล้อแม็กนะคะเป็นล้อแม็กแต่งให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะ ใครที่หาอยู่นะตัดสินใจได้เลยนะพี่ๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะออกรถไปนะคะอยากได้รถตู้หน้ายาวเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะคะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในก่อนอื่นขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูก่อนดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะพี่ๆเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ ไม่มีการชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนค่ะ นี่สภาพสวยงามมากๆให้ดูทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลย นี่ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงอย่างแน่นอนไม่มีการเปลี่ยนประตูมาอย่างแน่นอนค่ะพี่ๆไม่มีรอยขันน็อตแม้แต่ตัวเดียวนะคะภายในในส่วนของด้านหน้านี่ อยากจะบอกว่าภายในนี่คือกว้างมากมันรู้สึกว่านั่งรถคอมพิวเตอร์หน้ายาวกับหน้าสั้นมันจะแตกต่างกันมากเลยนะคะพี่น้องฝนชอบหน้ายาวมากเพราะว่ามันดูแบบว่าไม่แออัดเกินไปนะคะสะดวกสบายนะคะมันดูกว้างๆโล่งๆหายใจสะดวกเนาะ นี่ค่ะภายในสวยมากๆเลยได้ในส่วนของเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ก็จะมาในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆอ่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง นี่สำหรับด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆสูงมากขออนุญาตขึ้นไปด้านบนเนาะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเห็นใช่ไหมโอเค สำหรับภายในนะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนัง3แถวข้างหลังเนาะเป็น9ที่นั่งนะคะเบาะกว้างขวางนั่งสะดวกสบายมี belt มาให้ทุกที่นั่งเลยมีผ้าม่านมาให้มีที่ทุบกระจกมีลำโพงมีช่องแอร์มาใช้งานได้ปกตินะและที่สำคัญค่ะพี่ๆนี่มี control ด้านหน้ามา control ตรงกลางมาให้ด้วยนะคะตกแต่งลายไม้มาให้เรียบร้อยเลยค่ะพี่ๆคุ้มมากๆซื้อป้ายแดงไม่ได้แบบนี้นะซื้อป้ายแดงพี่ๆต้องเอาไปใส่เพิ่มนะแต่มาซื้อมือสองกับน้ำฝนพี่ได้ไปเรียบร้อยแล้วคุ้มนะไม่ต้องรอรถเวลานานถึง3เดือนเลย3เดือน4เดือนป้ายแดงต้องรอเนาะแต่มาออกรถกับน้ำฝนพี่ได้รถทันทีเลยนะคะ 2-3 วันอนุมัตินะคะใครที่หาอยู่ตัดสินใจได้ง่ายจากคลิปนี้เลยรีบตัดสินใจเลยนะคะอ่ะ เพดานเห็นไหมไม่มีรอยเลยนะคะทำความสะอาด big cleaning มาให้เรียบร้อยเลยนะคะสะอาดสะอ้านพี่ซื้อรถไปพี่ใช้งานได้ทันทีก่อนออกรถมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า30จุดเรียบร้อยเลยนะคะพี่ๆสวยมากในส่วนของรถตู้หน้ายาวตัดสินใจได้นะอย่ามัวแต่มองนะเดี๋ยวรถจะติดจองนะคะ ตรงนี้แกะถึงไหม <laughs> จะให้พี่ๆดูเม็ดอาร์ตนิดนึงอุ้ย โอ้ย เม็ดอาร์ตได้นะสวยนะแต่น้องอะเวลาปิดน้องปิดไม่ถึง แต่ว่ารับประกันว่ารถไม่มีชนนี่สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบอยู่เดิมโรงงานนะคะ สวยมากๆ ขออนุญาตปิดนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบคันเรามาดูด้านหลังกันบ้างมาค่ะจะไล่ไปทีละนิดนะมาค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะนี่เลยค่ะพี่ๆมีกล้องมองหลังมาให้นะคะมีกล้องมองหลังมาให้สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถมีที่ปัดน้ำฝนกระจกมองหลังด้านหลังเปิด อ๋อโอเคด้านหลังนี่สภาพสวยมากๆเดี๋ยวเปิดไม่เป็นไร น้องกดลงได้ไหม เดี๋ยวไม่ โอเคมาค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะพี่ๆนี่เลยกว้างขวางมากวางกระเป๋าตั้งของได้เยอะเลยนะคะเหลือพื้นที่จุกๆกันเลยนะอุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงประแจมีมาให้ครบนะคะไม่มีรอยขาดนะคะพื้นไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนใช้งานได้ปกติเลยนะคะพี่ๆอ่ะตัวน้องตัวน็อต ที่ฝากระโปรงด้านหลัง ไม่มีรอยแกะแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะสภาพสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะจ๊ะผ้าม่านก็มีมาให้เรียบร้อยเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะนี่ เป็นที่ดึงแล้วก็ปิดนี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะมาค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามา บอก รายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันนิดนึง ใครที่สนใจนะคะรถตู้หน้ายาวนะคะ Toyota Commuter 2.8 GL คันนี้นะคะปี 2019 ราคาเพียง 139,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นแค่ 19,000 20,000 เท่านั้นผ่อนเบาๆได้ คือเบามาก <laughs> ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะคันนี้เนาะปี 2019 ไม่แค่ 82,000 เท่านั้นเผื่อพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะตัดสินใจได้ง่ายนิดเดียวเลยนะคะเอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนนะคะอยากจะทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะของน้ำฝนทำได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวว่าไปดูเวนเจอรี่แล้วก็รถตู้หน้าสั้นนิดนึง มาค่ะ มานิดนึงโอเค สงสารตากล้องมากไม่รู้ตากล้องจะเดินตรงไหนละอ่ะเวนเจอรี่ดีกว่าเราพูดแต่ปีราคามาค่ะคันแรกกันก่อนเนาะ พี่ๆคันนี้ Toyota Ventury นะคะ 3.0G นะคะปี 2018 คันนี้นะคะเป็นตัว G เนาะราคาอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 14,000 เท่านั้นตลอดสัญญาผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะคันต่อไปจ้า Toyota Ventury 3.0G นะคะปี 2018 นะคะคันนี้ราคา 759,000 บาทนะคะสภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะอ่ะ คอมพิวเตอร์กันบ้างค่ะพี่ๆในส่วนของรถตู้นะคะคอมพิวเตอร์ 3.0 GL ปี 2019 รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้น้ำฝนให้ราคาเพียง 809,000 บาทนะคะ ไมล์แค่ 62,000 ไมล์น้อยไมล์แท้ 100% นะคะพี่ไมล์น้อยไมล์แท้ 100% กันเลยนะจ๊ะ คันต่อไปค่ะ รถตู้ Toyota Commuter 3.0 GL นะคะปี 2017 คันนี้นะคะราคาเพียง 779,000 บาทเท่านั้นนะคะรถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยมากๆคันนี้ไมล์แค่ 65,000 เท่านั้นไมล์น้อยมากไมล์น้อยมากนะคะตอนนี้เนาะอ่ะสีขาวกันบ้างค่ะพี่ๆ Toyota Commuter 3.0 GL คันนี้ปี 2018 ราคา 759,000 บาทเท่านั้นนะคะสีขาวนะคะ รถทุกคันของน้ำฝนนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะรับประกันโครงสร้างหลักรถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ 100% ทุกคันกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวตักมุนเลย สงสารตากล้องเดินหันหลังไม่ได้นะคะพี่ๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะในส่วนของรถตู้นะคะไม่ว่าจะเป็น Hyundai นะคะ H1 หรือว่าจะเป็น Toyota Ventury นะคะเครื่อง 3,000 มีทั้งตัว G และตัว V หรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะเครื่อง 2.8 GL หรือว่าจะเป็นเครื่อง 3.0 GL สนใจคันไหนอยากจะสอบถามรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081 093 2445 081 093 2445 โทรเบอร์นี้ได้ add ไลน์เบอร์นี้ได้ที่ร้านนะคะมีทั้งหมด 3 สาขาค่ะสำนักงานใหญ่นะคะอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขาค่ะสุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินใกล้ที่ไหนไปที่นั่นแวะกันเข้ามาดูรถมาชมรถได้สำหรับวันนี้นะคะน้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะบ๊ายบาย